สวัสดีครับ อยู่ผมอีกแล้วนะ B.O.F Channel อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bit Constructor Stunt เกมที่ค่อนข้างน่าสนใจ
แวนด้ากับคุณ
ลองเล่นกันเลย ผมก็ได้เล่นมาแล้วฮะนิดนึงลองเล่นมา
ถ้าไม่กลับบ้าน
โอเค
แมวมันจะมาเฝ้า
อ๋อเป็นไงเหรอ เออ ลอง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 ไปดิ ไปดิ ไปเลย โอ้โห โอ้โห รถติดไฟ อือหือ เท่จริงๆ โอ้โห
ก็เหมือนเป็นดาวเด่น
อือปับ อือหือ ไม่มีรองล้อล้อหลุดอะไรเลยสักอย่าง ดีจริงๆ อืม ไป
มันก็เป็นเรื่องท้าทาย
อ๋อฟืบ
ที่ความสวยของแวนด้า
เออ
จะมีสิทธิ์ชิงดาวเด่นฝ่ายชาย
บึ ชิบหาย
เพราะจากความเปล่ง
ตุ้ม <laughs> รถบึ้มอะโอเค เอาใหม่ ไป
แต่เธอก็ทำสำเร็จเลย
ฟืบ ลงอย่างสวยงาม <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ เอาใหม่ มันต้องเข้าเส้นชัยนะเกมนี้หรือไม่ก็เก็บน็อต เก็บน็อตเข้าเส้นชัยนั่นเอง
ชั่ว
แบบนั้นอะเอ้ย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 
เวลาคน
ออส
ออกนะ
อ้อ
เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จ
เอาใหม่
อยากจะทำความสะอาด
ไปแล้ว
ก็แค่หยิบทิชชู่ที่ใกล้มือที่สุดมาใช้
ฟืบ โอเคโอเคเบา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 นั่นแหละ เยี่ยมอะ
พอใช้เสร็จก็ทิ้ง
ไป ไปต่อด่านต่อไป
แวนด้าก็
อ่ะโอ้มีดาวด้วยเหรอ เออ ดีดีดี
ที่อยู่ในถังขยะในห้องน้ำ
โอเค โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
เปียกอะ
เอาใหม่
ที่ไม่มีค่า
โอเค ไป ไป
ไม่มีใครต้องการ
ไป ไป ไป
มันน่าขยะแขยงอะ
ไป ไป โอเค อย่าลอยครับ อย่าลอย โอเค ไป ไปต่อ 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 โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ย เก็บ เอาใหม่ เร็วเกินไป เคฟ้า no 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 เอาใหม่ ไป no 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 God please โอเค เอ้ยชะลอ
เป็นคนที่เก่ง ประสบความสำเร็จ
อ่ะ อีกินไม่ได้แก
ชีวิตของคุณโรส
โอ้ ย
เธอ perfect มากๆเลย
ไปอ้า
ไม่มีวันเข้าใจชีวิตที่เป็นเหมือนเศษขยะของแวนด้าหรอก
เอาใหม่ ไป
ทุกคน
ปึ๊บ
ใช้แวนด้าแล้วก็ทิ้ง
ปึ๊บ เอ้ย เบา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 ไม่ได้ เอาใหม่ ไม่เข้าเส้นชัยด้วยนะ มันก็จะไม่ชนะ
ที่แวนด้า
เฮียไหมล่ะ แต่มันก็ดีนะ ระบบแบบนี้
แวนด้าต้องต่อสู้
โอเค ฟ้าไม่ไปแก
หน้าตา ที่ทำให้แวนด้าดูมีค่า
เอาใหม่
มีคนสนใจ
แล้วก็ ไป
แวนด้าต้องสวย
ไป
ต้องเซ็กซี่
ไป
ต้องเอาใจเก่ง
โอเค เก็บน็อตไม่ได้อะเสียดาย ใหม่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  สตาร์ท ไปด่านนี้ด่านอะไรเนี่ย
คุณโรสรู้ไหม
ฟ้าบ โอเค
แวนด้าไม่ใช่คนที่เก่งไม่ได้เรียนสูง
อุ้ย backflip เออโอ้โห ไปไม่ถึงข้างบนอยู่ดี มันก็เร่งเร่งเลยอะเร่งเร่งเร่ง
สิ่งที่แวนด้าทำเป็นอย่างเดียวคือทำให้ผู้ชายชอบ
อืม อะจ้อเก็บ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 
คิดอะไร
เก็บโอ้ เก็บไม่ได้
ที่เลิกเลยอย่างคุณโรส
ช่างมัน
แวนด้าเอาชนะ
เฮีย
โดยการ
อะไรอะ
สิ่งมาชอบแวนด้าให้ได้
นี่เหรอ นี่
แต่เป็นความคิดที่โง่มากเลย
โอเค ไปต่อ คุณได้ไปต่อ จ้อ เออเอออีหน้าถลายโอ้ยเอ้ยตีลังกา อือหือ เท่มาก ขึ้นได้ไหมวะ ไม่ได้เอาใหม่ ไป เอาใหม่ก็แล้วกัน มันเป็นทางเลือกที่ดูดี
ให้อภัยเธอได้นะ
เอ้ย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะรู้สึก
เอาใหม่ ไปซับดีฮูด วุจะอ๋อ ไปต่อ ฟ้าบ มึงเท่มากขอบะ
ชีวิตคน
ชิบหายละ
นะคะ โดยเฉพาะที่เวลาเราตื่น
เอาใหม่
เวลาตื่นมันสั้นมากๆค่ะคุณโรส
โอเค
จุยอะ เสียเวลากับการนอน
อืม
มากจนจุยรู้ว่า
ชิ
เวลาที่เราตื่นอยู่อะมันมีคุณค่ามากแค่ไหน
อืม ไปต่อ เมื่อไหร่จะผ่านด่านเอ้ยความอีก เดี๋ยวมันตัดไปตอนที่ มันน่าจะไปได้ โอเค เมื่อกี้ก็ผ่านมาได้อย่างชิวเฉียด เอาเป็นว่าไงกูก็ผ่านมาได้อยู่ดี ปึ๊บ ปึ๊บ
ก็จะได้ซักให้ไง กางเกงให้พ่อมา
Right, you have built to turn into road and it is now turn the element along the green the red line into road. อือฮึ
อะไรมันตีน
มันต้อง มันต้อง
นั่นเหรอ
ไปซักผ้ากันไปด้วย
จะยังไงให้มันเป็นถนนได้วะ อ่า ไปเรื่อย เรื่อย โอ้ผมไม่รู้วิธีทำจริง
เราไม่รู้ว่ามีมีมามา ว่ามีผ้าเช็ดตัวหรือเปล่าที่โรงแรม
อ่ะ นี่ทำยังไงวะเนี่ย
แปดแปดหกสี่
โอเค ทำไมอ่ะ
แปดสี่ห้าแปดมี
ให้มันเป็นถนนอะ
ฮะ
ผ้าเช็ดตัวก็มีโรงแรมอ่ะ
อ๋อนี่ไงอ๋อ กดนี้
ไม่ต้องเอาไปเนาะ
ไม่ต้องไปโรงแรมเขามีผ้าเช็ดตัว
โอเค จัดไป
เอ้ยแล้วพ่อที่ชาร์จมาไว้ไหนวะ
Go to the future feel เฮ้ย เก็บไม่ได้ อ้า
เจอกุญแจรถแล้วพ่อ
เอ้ย โอ้โห ตีลังกา
พ่อกลับมาเองใช่ไหม
โอเคไป
ใครขับ
อ้าว
ไปต่อ
พ่อก็รถไม่ค่อยดีวันนี้ไม่ได้ไปเติมแต่ต้องแวะเติมลมเติมอะไร
อ่าด่านที่เจ็ด กลับมาแล้ว
จริงๆอยากจะไปทำก่อนไอ้นี่มันจะนอนไงไปเติมแป๊บเดียว
โอเค โอเคโอเค อ่ะกลับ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 
ไม่เอา
จะไปเป็นเพื่อนกันเลยไป
จิบปุ๊บ อะจิบอะจิบอะจิบ
เอาเสื้อผ้าลงมา
อะจิบ อะจิบอะจิบอะจิบ
อุ้ยร้อนอ่ะ
โอ้
ไหนเสื้อผ้าพ่อ
พ่อจะเอาตัวไหนไปบ้างเนี่ย
แล้วแม่รีดให้ยัง
โอเค
นี่ยังไงมีรีดแล้วเขารีด
เสื้อยีนเสื้ออะไรอ่ะ
รีดให้แล้วเขารีดให้แล้วมั้ง
ฟื บ ปุ๊บ
ตัวดำไม่ต้องเอาไปก็ได้
ปึ๊บ ปึ๊บ
หนูให้เขารีดให้แล้ว
เอ๊ะอืมเอาใหม่
น้องอาบน้ำแล้วเหรอลูก
ครับ
รองเท้าพ่อไม่มี
โอเคแล้วก็ ฟืบฟืบ ฟืบ
อ้าว
แล้วก็ฟืบ
เขาไม่รีดไว้อยู่ในโน่นมั้งไม่เห็นมีเลย
ก็เอ้ย ฟืบ
อ๋อนั่นก็เป็นของ
แล้วก็
ไม่หนูให้เขารีดให้แล้ว
อ้า ฟืบ โอ้
เสื้อบอล
ก็ได้
แล้วก็กด
บางดีนะ
กด กด จัดไป อ๋อ อ้าวโอ้โหสูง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 
ใส่ได้มั้งแม่
โอ้โหได้ด้วย
ตัวนี้เอาไหม
ไอ้ชอบอย่างเงี้ยแหละ
ได้ ใช่ไหมล่ะ
เบื่อ
จะพยายาม เข็มขัด
ไป
อืม เอาตัวไหนใส่ตรงไหนกระเป๋าแคบจังหนูเอาไว้นี่มาเนี่ยพ่อจะใส่เปล่า
โอเค โอเค ปึ๊บ
นาฬิกา
ทำไม
ชอบไฟ
Simulating โอเค
ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องเมาส์มอยเยอะแยะ
ไม่ไม่ไม่ ที่เราต้องทำตัวโครงขึ้นมาก่อนเป็นแบบ
พ่อจำได้ป่ะวันที่เอามาอวด
เนี่ย เป็นแบบ ฟึบ อึบ ปอง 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 จัดไป อย่าฮ่าฮ่า เอ้ยจึ๊บเก็บเก็บโอเค ฟูตึง โคตรโหดเอาตูดถลายมาตุ้ม เป็นรถเป็นรถพ่วงที่โหดมาก ไป cancel
ฮัลโหล
โอเคโอเค แมป
อยู่จ้า ออมสินเห็นรีโมทแอร์ห้องม้าไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่เห็น น้องออม น้องออมเปิดแอร์ในห้องม้าเปล่า
ไม่ได้เปิดครับ
แต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์อะ ไม่ได้เปิดแอร์มาออมสินบอก เออ หนูเอากล่องนมไปพามาด้วยนะเนี่ยลืมเอาไว้ให้
อ่า จัดไป
แล้วไงต่อ
ฟ้าปุ๊บ
เจ๊ก็หลุดปากมาว่า
ฟึบ
ครั้งนี้จะไม่ยอมแล้ว
จึ๊บ
พูดอย่างเงี้ย
Go to the future อาจารย์ เฮ้ย ถึงเออหือโอ้โห ตีลังกา
ไม่ขึ้นเลย
สามร้อยล้านตลบ เจ็ดสิบห้าบาทอ่ะล็อกแม่งเลย
คือเขาตีเท้าผิว
โอเค ไป
ตีขัด
สตาร์ท
นี่ไงเมื่อกี้จะซื้อโดซัสมาให้
อ้อ
ไว้กี่วันนะ
สี่
พอไหมสี่ตัว
โอ้ยใส่อะไรตั้งสี่ตัวหรอ
กางเกง
กางเกงใส่ไปมาก็ได้
มันก็ต้องไปกางเกง แต่จะเอาอีกตัวมา เดี๋ยวก็ใส่รองเท้าคู่นั้นไปคู่คู่น้ำตาลไปคู่เดียวพอแล้วนะ
โอเค จึ๊บ
ไม่เจอรองเท้าแตะแล้วใส่ไปก่อน
แล้วก็ จึ๊บ
แล้วแต่ก็
พ่อพับม้วนๆนี่ดี
อาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่แหละมีสมาธิ
โอ้ยกางเกงก็หลายตัวจังวะ
ก็สี่ตัว
มากเลยอะ
โอ้ยใส่สี่วันเลยอะ
ไปเลย ไป Go to the future อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้เก็บ อัช
หนูเอากางเกงไปสองตัว
ตุ้มระเบิดซ้ำอีก อือหือสุดยอด ไป พอ
เสื้ออย่างเงี้ยไปเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้
ไง เนี่ยกางเกงว่ายน้ำกางเกงเล่นน้ำ
จุบ โอ้โห เฮ้ย
เนี่ยอ่ะ
อ่า
บ็อกเซอร์เนี่ย
ไปไม่ได้อีก
เออ ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ หลุดเลย
Go to the future เคเคแค่หล่นหล่น ดี ดี ซ
โดนชนเดี๋ยวมันได้หมดนะ
ี สะพานไม่พังด้วย
เจ๊บอกว่ามึงไม่ไปใช้คอร์สกูวะ
โอเค
คิดดูดีไปเอาไปให้ยายแจงใช้
มา ตุ้ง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 
ฮะ
ปั๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราแจ้งเราเนาะ
น่าจะได้วะ
ก็
โอเค
ดีนะกางเกงสามตัวพอดี
ไปไปไปให้จบนี้แล้วผมจะไม่เล่นแน่
ไม่รู้จะเอาตัวไหนออก
เอ้ยนั่นรอดอ๋อระเบิดซ้ำ
เกงว่ายน้ำเหรอ
ไป
แม่ซื้อมาให้พ่อเหรอ
เจ๊ให้มา
เออ นั่น อ่า
อะไรบ็อกเซอร์
เฮ้ยสะพานพังด้วย ไปอีกรอบ
อะไรบ็อกเซอร์
รอบนี้ไม่ได้จะเลิกเล่นแหละ เฮ้ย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 นั่นไงว่าละ ตูมซะ อืม
เอามันขาด
ทำไม
เอาใส่บางๆพ่อ
ชื่อตึกโอ้ยรอด รอดไหมโอ้โหไม่รอด
ไม่ได้นั่น
เบาๆนี้
สองตัวพอ
ไปต่อ
ทำไม
ชุดนอน
ข้าจะไปต่อ
มันชุดนอนอีกนะ
เออ
พ่อมีกระเป๋าสองใบ
อืมตูมตาม
กระเป๋านู้นไว้ใส่เวลาเราเสื้อผ้ามันนั่น
เวลาใส่เวลาลงทะเลอ่ะ
อ่า
พ่อต้องพกไปเวลา
อืม
อ่า
ขึ้นเกาะนะ
อืม อืม
ใช่อันนั้นเอาไว้ใส่แว่นใส่อะไร
โอ้ยไม่ไม่ไม่อ่า
หนูจะได้ไม่ต้องพกไป
โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะเพราะผมหัวร้อนนะทนไม่ไหวแล้ว
เสื้อมีไปสองตัว
กูดบายนะจุ๊บจุ๊บ
นี่ใส่เสื้อไทยแลนด์มาเลย
นะจุ๊บจุ๊บ
อืม
เจอกันคลิปหน้า
เป็นชุดนี้นะ
ได้
บ๊ายบาย